นะคะ แล้วก็
นะจะมาทำบุญถวายให้กับพระเดชพระคุณพ่อ
รถ บิ๊กอัพ
นะเอาใครจะต่อรีบต่อเลยครับ
อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
เอาครบ ต่อเลยต่อมา
ทะเบียน
ถือว่าเป็นส่งท้ายปีเก่า
4กไก่ลลิง
เดี๋ยวอย่าลืมนะฝากไว้ด้วยนะครับ
1357 กทมนะคะ
วันที่ 31
ไปขยับรถด้วยนะคะ
ข้ามปีกันที่วัดท่าเสานะบอกไว้ก่อน นะเดี๋ยวจะบอกว่าแหมมีของดีวัดท่าเสาเราไม่บอกใครอยากได้ผงยาจินดามณีหมดแล้ว ใครทำบุญ100 200ผงยาจินดามณีนี่ผมบอกก่อนนะสุดยอดเลยนะ พูดง่ายๆเลยเป็นยาที่เป็นสมุนไพร
พระเขา
นะขับลมขับ
ให้พระเขา
พูดง่ายๆว่ากินแล้ว
คาถาสามัคคีก่อน
ร่างกายสุขภาพแข็งแรง
พระมา10 นาทีจะได้ต่อ
นะฮะ
ทางวัดเขาขอร้องเขาจะ
เดี๋ยวรอตอนนี้รอเดี๋ยว
ทอดพระป่าสามัคคี
นะรอสาวน้อยคนเดียวนะ
เขาก็เลย
ตอนนี้สาวน้อยกำลังเดินลงมา
ให้หยุดก่อนไง
นะฮะ
ให้อาจารย์เขา
เอาต่อมาเลยต่อมาเลย
สวด 10 นาทีเสร็จเขาก็ได้ต่อ
ใครทำบุญ100เอาผงยาจินดามณีไป เหลืออยู่แค่นี้
พระเขา ทางวัด
ถือว่าเป็นของขวัญจากหลวงพ่อส่งท้ายปีเก่า
เขาขอมา ให้ เล่นต่อเล่นต่อ
นะแล้ววันที่ 31ช่วยบอกต่อไปด้วยว่า
โอ้ยเล่นต่อ เขาขอร้องมาวัดเขาขอร้อง
มาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีกันที่วัดท่าเสานะ
10 นาที เล่นป่าก่อน
แล้วเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับมารับประเมินหลังเวทีด้วยนะครับทีมงานไม่ได้ดูให้นะครับ
ครับ นะบอกกันต่อไปด้วยนะสำหรับพี่น้องชาววัดท่าเสา แปดหมู่ด้วยกัน นะฮะ นี่เอา มาใครจะต่อรีบมาต่อพ่อค้าแม่ค้า เนี่ยเดี๋ยวจะทอดแล้วนะจะทอดแล้ว จะทอดแล้ว เอาเข้ามาเลย
ไม่มีใครบอกไม่เคย
หลังโบสถ์หยุดก่อนหลังโบสถ์
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
หรือว่าใคร
เนี่ยเนี่ย
อย่าหยุดเดี๋ยวก่อนได้เปล่า
เองเนี่ยเองเนี่ย
ตอนนี้กำ ลังมันผมรู้
นี่ นี่เห็น
เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวค่อยมันต่อ โอ้โหทำดีด้วยโอ้โห พ่อค้าเดี๋ยวขายอะไรไม่รู้เนี่ยทำบุญมา500เอา ใครจะต่อเข้ามาเลยครับใครจะมาร่วมในวิธีทอดพระป่าสามัคคี รีบมานั่งรอนี่เลยเดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้ปราบพรมพระพุทธมนต์ จะได้เฮงๆจะได้โดดดีสำหรับในวันพรุ่งนี้ นะฮะตอนนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหยุดชั่วคราว นะฮะ มายัง ใครจะต่อยอด รีบเลยมาต่อยอดเลยนะวันนี้วัน
ต่อยอดแล้ว ต่อยอด รีบเล่นรีบสวดเลย
เดี๋ยวเราจะทอดแล้ว
เขาจะสวดเขาขอสวดเวลาสวดพระป่าก่อน15 นาทีประมาณนั้นสวด
อ๋อให้งด
เอาไว้พระป่าก่อนไงเอาไว้เสร็จแล้วก็ให้เล่นต่อ
นะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าจะมาที่ พระป่าลอยฟ้า มาเปล่าผมไม่ทราบช่วยส่งสัญญาณมาด้วย ใครทำ นะเอาใครจะต่อยอดมาได้เลยนะ
ต่อยอดใช่ไหม
ลูกสุดท้าย
ไม่เขารับอยู่แล้วรับเลย เขาหมดแล้ว
นะมีไหมฮะใครจะมาทอดผ้าป่า
ต่อไปก็พ่อโจ
เอาลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้ว
นี่
เร็ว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 
นี่นี่นี่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงยังไม่เลิกนะ
เดี๋ยว เอาเอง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 ทางนี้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 นี่
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อขอเวลาสักแป๊บนึง
ทางนี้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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้
30 นาที นะ
มองไม่เห็นน่ะ
ใครจะทำรีบทำนะทำซะก่อน
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
นะ อย่าลืมนะครับ31 ธันวา มาสวดมนต์ข้ามปีกันที่วัดท่าเสา
ฮะ
จะได้เฮงๆจะได้ร่ำรวย
มาใหม่มาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
เอาใครจะรีบต่อรีบมาต่อนะ
เดี๋ยวมาใหม่ไม่ไร
พรุ่งนี้รวยแล้วพรุ่งนี้รวยแล้ว มา หมดไม่ต้องไปดูแล้วไม่ต้องเหลือแต่ถุงเปล่ามันจะโชว์อีก ราคาพันมันเหลือ20เสียของหมด เอาแม่เลยเอาไปเลยแม่เอาไปเลยเนี่ยทำมากทำน้อยไม่ว่ากันได้บุญทั้งนั้นพรุ่งนี้จะได้เป็นเศรษฐีกัน มายัง อ๋อรอให้เจ้าหน้าที่เบิกทางมา ครับผม พอได้ก็ดีเหมือนกันนะฮะผมก็จะได้เหนื่อยมาให้ท่านลองหน่องเล่นสักหน่อยก็ได้ครับ ผู้
ก่อนที่ จะถึง การ ทอดพระป่าเนาะก็เดี๋ยวเราก็ให้ท่านประธานจัดงาน คุณวันลบทองนาครองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสา ได้กล่าวขอบคุณกับบรรดาญาติโยมที่มาร่วมกัน ทำบุญในงานปิดทององค์หลวงพ่อพระพุทธกัสสปะปิดทองหลวงปู่ทองอยู่อัตตทีโป
ขอทอดปลาก่อน ขอทอดปลาก่อน
ในปีนี้
ขอทอดปลาสามัคคี
ก็ขอให้
ขอทอดเสร็จแล้วเล่นต่อ
เดี๋ยวให้ท่านรองหน่อง
เพราะเสียง
กล่าวขอบคุณญาติโยมสักนิดหนึ่ง
มันทำไมเขาใช้เสียงไงเขาบอกใช้เสียง
ครับก็กราบสวัสดีนะครับสำหรับ
ไม่รู้
ท่านที่มาเที่ยวงานปิดทอง
ตอนนี้ ถ้าเย็นตอนนี้เขาทำดีๆแล้วต้องพยายามเลยยังไม่ทำเลยต่อยอดอยู่เนี่ย
องค์หลวงพ่อพุทธกัสสปะแห่งวัดท่าเสานะครับ
ถ้าทำปุ๊บพอเล่นปุ๊บเล่นถ่ายเลยก็ดีอันนี้ต่อยอดอยู่เนี่ย
ประจำปี 2567 นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะ
พอต่อยอดก็ยาวเนอะ
ท่านเดินทางมา ร่วมนะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ พระอาจารย์เก่งนะฮะเจ้าวาดนะครับ
ไม่รู้เลย เพราะ
วัดท่าเสาของเรานะที่
เราไม่รู้เนาะ
ดำเนินการมา
นะ
ถึงวันนี้นะครับแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับ
ใครต้องใครอ่ะ อ๋อนั่งติดตัว
แล้วก็ร้านค้า ร้านค้านะครับ
โอ้ซื้ออะไรโต๊ะอ่ะซื้อมาอะไรโต๊ะอ่ะ
ทีมงานจากร้านค้านะครับ
นั่งเลยนั่งนิดนึงนั่ง เออ
ค้าทุกร้านค้า
เสียตังค์ไปแล้วก็ไม่ได้
ที่มาร่วมกัน
แต่ดีแต่ว่าถูกดีนะ100 เดียวอ่ะ
ขายดี
สำหรับผมเจอนะลิเก 150 200
ก็ดีขายไม่ดีก็ ต้องประทานขอประกาศประทานอภัยนะครับ
ถ้าไปเขานอน 200 บาท ถ้าไปดูที่200
งานปีในครั้งนี้
นี่ถือว่าถูก100 เดียว
และต่อไป
เพราะได้มี
ปีต่อไปนะ
ถ้าเราไปที่นั่น200 บาทแล้วไปฟรีอีก20
ก็
บาทเป็น 240 นะ
จะคุยกับพระอาจารย์เก่งนะฮะว่า
เออ
เราจะดำเนินการให้
อันนี้ถือว่าถูก ถูกถูกแล้วก็เล่น
ดีกว่านี้
เล่นถึงตี 3
ต่อจากนี้ไป
เล่นถึงตี 3อ่ะคิดดูนะ
ก็
แต่ว่า
ขอให้ท่าน
ฟรีหมดนะ
ทั้งหลายนะครับที่มาร่วมทำบุญแล้วก็มาเที่ยวงานวัดท่าเสานะครับ
ฮะ ไม่เขาต้องลงกับพื้นไงลงพื้นเออ
จงมีแต่ความสุขนะครับ
ได้แต่ว่าคือฟรีคือลงกับพื้น
ความเจริญนะครับเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ
แต่ตอนนี้เขาขอแบบ เก้าอี้ให้คนแก่นั่งเย็นสบายหน่อย
ขอบคุณครับ
ก็ว่านไปเนาะ
ท่าน
คนดิ้นก็ดิ้นไปคนอยู่ก็อยู่ไปใช่ไหม
คุณวันลบทองภาครองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสา
เออ ว่าได้ดีอย่างหนึ่ง คือ
ประธานจัดงานประจำปี
แต่ว่าเขาเล่นยาวถึงตี 3 เพราะว่าเล่น 3 ทุ่มไง
ปิดทองหลวงพ่อพระพุทธกัสสปะ
3 ทุ่ม4 ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนตี
หลวงปู่ทองอยู่วัตตีโป
1ตี 2 ตี 3ก็
ก็ได้กล่าวขอบคุณ
7 ชั่วโมง 7นะ
ถึงทุกท่านทุกหน่วยงาน
ตีสี่ 3 ทุ่ม4 ทุ่มนะ4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี
ก็เดี๋ยวให้
1ตี 2ตี 3 3 ชั่วโมง
ท่านหลวงพ่อพระครูประหลัดสมพงษ์สมัติจิตโต
6 ชั่วโมง เล่นเล่น6 ชั่วโมงถึงตี 3อ่ะ
เจ้าวาดวัดท่าเสา
อยู่ไหวไหมล่ะ
ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์
ถึงตี 3 อ่ะ
กล่าวให้พรโยมสักนิด
คือมาแค่เขาเล่นเขาเล่นตี
หลวงพ่อบอกว่า
1
ให้เป็นตัวแทนเนาะ
ตี 1หรือว่าเที่ยงคืนครึ่ง
ในฐานะ คณะสงฆ์วัดท่าเสา
แต่ที่ตี 3 เขาก็เล่นช้าไง
โดยการนำของ
เล่นช้าวันนั้นวันเล่นวันบักปิ้งมันเขาก็เล่นช้า 3 ทุ่ม
ท่านพระครูปลัดสมพงษ์สมัติจิตโต ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบใจ
ถือว่าเต็มอ่ะ ถือว่า
บรรดาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
อันนี้เขาไปเล่นถ้าเขตอีสานก็เล่นสว่างอยู่แล้วตี 5
โดยเฉพาะ คณะกรรมการจัดงาน
แล้วแต่ไม่แล้วแต่เขาไม่เล่นหัวค่ำนะเขาเล่นดึกงาน
ขอบคุณท่านบรรลบทองภาครองนายกองค์การบริหารส่วน
เล่น 4 ทุ่ม
เออใช่ไหมล่ะ
ตำบลท่าเสา
ก็ดู4 ทุ่มไรสิ
ขอบคุณ
4 ชั่วโมงอ่ะเออ
ทุกหน่วยงานที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ให้ความร่วมมือในการจัดการปิดทององค์หลวงพ่อพระพุทธกัสสปะปิดทอง
ลิเกเหมือนกัน ก็ถือว่า แต่ว่าวัดบางปิ้งเขาจะมีเสียงอีสานมานะ
หลวงปู่ทองอยู่อัตตปีโป
มีเสียงอีสานมาแทน
ขอบคุณไปถึงท่านกำนันจักรรัตน์ผู้มาลี